เอาละครับทุกคน มาถึงเวลาที่เราจะกลับมาสู่เกมที่พวกเรารักกันนะฮะ ใช่นะครับผม เกมเฟรดดี้เนี่ยอยู่กับผมมานานแล้ว เพราะฉะนั้นเราจะกลับมาเล่นกันมันอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าเราคิดถึงมันครับ ใช่ครับ มา ถึงผมจะเล่นไปทุกอย่างแล้วแต่ในเมื่อเราต้องกลับมาเล่นมันอีกครั้งหนึ่งเราก็ไม่ลังเลที่จะ New Game ครับผมนะ ไป Freddy Fazbear Pizza ต้องการหา Security Guard ที่ทำงานตั้งแต่เที่ยงคืนถึงหกโมงเช้ามีกล้องมี blah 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 อะไรไม่รู้ช่างหัวมันนะฮะ อ่ะโหโคตรคุ้นเคยอะโหไม่ได้เล่นนานอะคืนหนึ่งอืมคืนหนึ่งอ่าฟังเสียง Phone Guy กันดีกว่า โอ้โห เพลงนี้
Hello? Hello, hello? Uh, I wanted to record a message for you to help you get settled in on your first night.
โอเค โอเค ผมวางสายไปกันนะผมจะมาบ่นเรื่องหนังกันดีกว่ามา ในเมื่อเราจะเล่น อี พี นี้เป็น อี พี แรกเรากลับมาเนี่ย ผมเสียดายอย่างหนึ่งอ่า บางอย่างในหนังเนี่ยมันไม่ค่อยมีบางอย่างในเกมเลยนะฮะ อย่างเช่น เอ่อ ไอตรงเนี้ยทุกคนถ้าคุณดูในหนังคุณจะเก็ตว่าไอตรงเนี้ยมันไม่ใช่แบบเป็นช่องๆแบบนี้นะ เออ มันเป็นมันเป็นประตูเว้ย มันเหมือนภาคสามเด้เลย มันไม่เป็นแบบเนี้ย มันไม่เป็นแบบนี้ แล้วก็ เอ่อ ไอตรงเนี้ยมันเหมือนมันมันมันเชื่อมมากับตรงนี้เลยอะโซนนี้นะมันเหมือนมันเชื่อมมากับตรงนี้เลยในหนังอะมันจะไม่แบบมันจะไม่มันจะไม่เหมือนในเกม ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างที่ผมบอก มันจะแบบเหมือนเชื่อมกันมาตรงเนี้ย แล้วเพลงนี้ก็ไม่มีนะ เพลงนี้ก็ไม่มีนะ แต่โปสเตอร์อะโปสเตอร์เหมือนมาก แต่ว่าไอ้พวกเนี้ยเขาเก็บรายละเอียดค่อนข้างดีนะใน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 หนังอะเขาเขาเก็บรายละเอียดไอ้พวกนี้ค่อนข้างดี แต่ว่าสิ่งที่มันไม่มีอะคือผมเข้าใจว่าเนี่ยคือกล้องกล้องที่เราดูอยู่เนี่ยมันมันมันคือในเกมเนาะมันต้องให้เห็นเป็นอย่างนี้ แต่ถ้าถามตามแบบ คือมันก็อยู่ตามนี้กล้องมันจะอยู่ตามนี้แล้วก็กดดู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 อย่างเงี้ยคัพเค้กคัพเค้กตรงนี้ก็ไม่มีนะทุกคน แต่โปสเตอร์นี่มีแต่โปสเตอร์อะมันจะแบบเหมือนแบบอยู่ไกลไปหน่อยนะไอ้ตรงนี้มันจะกว้างแบบกว้างมากๆเลย Pirate Cove ก็มุมกล้องกว้างกว่านี้นะในในหนังนะไอเออเนี่ยเนี่ยเนี่ยอ๋อเนี่ยเขา reference มาจากไอ้ท่อด้านเนี้ยคือเหมือนเขาเชื่อมผนังตรงนี้กับตรงเนี้ยเข้าไปเลยอะคุณเห็นไหมเนี่ยเหมือนเขาเชื่อมตรงนี้กับตรงนี้เข้าไปเลยทำให้มันแบบมันเหมือนเป็นห้องเดียวมันไม่ได้แบบแยกห้องเงี้ย อ่าใครดูในหนังก็จะได้ยินอันนี้ด้วยนะผมบอกแค่นี้แหละ ความเคารพต้นฉบับในหนังเรื่องนี้ผมให้ ค่อนข้างเยอะอยู่ นะแต่ว่าเนื่องจากว่าเขาอิงจากไอ้นี่เว้ยเขาอิงจากนิยายเออเขาอิงจากนิยาย The Silver Eye ไอ้แบบหลายๆฉากอะไรเงี้ย ก็เลยมีความแบบว่าเซ็งนิดนึงมันไม่ได้อิงจากเกม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ แต่ส่วนใหญ่ก็คืออิงนั่นแหละ ทำไมมันยาวนานจังว่าคืนหนึ่งอะ อ่าตีสองบอนนี่ก็จะเริ่มออกมา ไว้อย่างงี้กันแล้วกันนะ เออแต่ในหนังอะทุกคนบอนนี่มันตัวสีมันตัวสีมันตัวสีฟ้านะเว้ยมันไม่ได้ตัวสีม่วงนะเว้ยคือแบบเห็นอย่างเงี้ยใครๆก็ว่าสีม่วงใช่ปะเนี่ยดูเนี่ยดูโปสเตอร์ก็ยังสีม่วงอะมันแต่มันในในในหนังมันตัวสีฟ้านะเพราะผมไปดู Official มา Official ก็บอกว่ามันที่จริงมันต้องตัวสีฟ้า แต่คือเหมือนในเกมมันมันมันทำเป็นตัวสีฟ้าไม่ได้มันก็เลยออกมาม่วงๆ <laughs> ไม่เข้าใจเขาเหมือนกันนะเราก็ไม่เข้าใจเขาเหมือนกัน แต่ก็เอาเอาไปว่าอ่ะเขาว่าไงเราเอาว่างั้นแล้วกันนะฮะตัวสีฟ้าก็ตัวสีฟ้าผมไม่ได้อะไรมาก คืนแรกมันไม่ได้มีอะไรหรอกมันคือถ้าคุณไปดูนะ cast เกมที่ไม่เคยเล่นเกมนี้มาก่อนแล้วมันเล่นเกมนี้มันจะตื่นเต้นกว่านี้แต่ก็คือผมผ่านมาหมดแล้วผมก็ไม่รู้จะแบบจะกลัวอะไรแล้ว อันนี้อันนี้อันนี้จริงๆนะคือแบบไม่ไม่รู้จะกลัวอะไรกับมันแล้ว <laughs> มาบ่นเรื่องหนังให้ทุกคนฟังก็บอกนะก็ ก็ก็ผมก็จะแบ่ง part เป็นคืนๆไป เพื่อแบบคืนไหนคืนไหนเราจะแบบลุ้นระทึกกับมันได้มั่งอย่างคืนห้าอย่างเงี้ย ผมอาจจะลุ้นระทึกกับมันได้อยู่ นะ อ่าตีสามแล้ว แต่คือในหนังอ่ะมันมัน Five Nights คือมัน Five Nights จริงๆนะมันไม่ได้แบบแบบยังไงอ่ะมันไม่มี Six Night Seven Night มันมัน Five Night เลยถ้าคุณแบบสังเกตอ่ะอ่า อ่าบอนนี่มาแล้วอ่าบอนนี่ออกมาแล้วนี่นี่บอนนี่ออกมาแล้วโอเค คือจริงอ่ะดูแค่นี้ก็พอนะไม่ต้องไปดูอะไรเยอะเลย ดูแค่นี้พอ อ่าชิก้าก็มา เนี่ยพวกเสียง ambient อะไรพวกนี้ในเกมไม่มีเอ้ยในหนังไม่มีนะไอ้บอนนี่อยู่นี่เห็นเห็นบอนนี่ โอเคแต่เราก็ต้องดูฟ็อกซี่เป็นหลักเนาะ โอเคบอนนี่อยู่นี่ชิก้าก็อยู่นี่อ่า โอ้ยแบตเหลือๆผมนะ หลักการของ Five Nights at Freddy's เนี่ยแค่มันอยู่ตรงเนี้ยเราก็รีบปิดไปเลยเรารีบปิดประตูอย่างนี้ไปเลย เออไม่ไม่ต้องกลัวอะไรมากบอนนี่ก็ยังอยู่ที่เดิมชิก้าก็ยังอยู่ที่เดิมโอเค นะฮะ เสียดายพวกเสียง ambient แบบอย่างเมื่อกี้แบบ ถ้าคุณได้ยินนะ มันไม่มีในหนังอะไอแบบอย่างเงี้ยผมก็ไม่รู้ทำไมเขาไม่ใส่มา โอ้แต่สองตัวนี้ก็อยู่นี่นอ ผมจะแบบแบ่งเป็น part ๆนะทุกคนในหนึ่งในสอง ก็คือเล่นก็อาจจะไม่หนุกหรอกเพราะว่าผมก็ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรกับมันเหมือนแรกๆอุ้ยชิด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  นี่ขนาดบอกไม่ตื่นเต้นนะ เหมือนเหมือนได้ยินอะ ผมปิดไปก่อนแล้วกันนะผมกลัว <laughs> อุ้ยกล้องไม่มาเลยนี่มาแล้วก็ปิดรอเลยนะไม่ไม่อะไรแล้วนะ อ่ามาแล้วก็เอาไปแล้วไปแล้วด้วย ไปอยู่ไหน มาอยู่นี่นี่เองโอเคมาอยู่นี่ก็ก็ปิดไว้ก็ไว้ปิดไว้เหมือนเดิมครับไม่เปิดนะฮะ ผมมีคีย์ลัดของผมนะ ทุกอย่างต้องมีคีย์ลัดของมัน โอเคผมก็ปิดปิดไว้อย่างเงี้ยแหละเดนเอเนจีไปเรื่อยๆก็ปิดไว้อย่างเงี้ย อ่าฟ็อกซี่เริ่มฮัมเพลงแล้ว อ่านี่นี่ถ้าคุณคนที่เล่นใหม่ๆอะผมดูตรงนี้ไว้ถ้าบอนนี่ยังอยู่ก็คือมันยังมีเงาอยู่ตรงนี้นะ ขอให้ทุกคนดูอย่างงี้ไว้เวลาผมเล่นผมก็จะดูอย่างงี้ไว้ว่าบอนนี่มาไปหรือมาหรือยัง อย่างนี้คือยังอยู่นะอย่างนี้คือยังอยู่ก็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 ไว้อย่างงี้ อ่ามันยังอยู่อยู่เลย ชิก้ามาแล้วไหม ชิก้าอยู่นี่โอเค บอนนี่ไปยังบอนนี่ไม่ไปเนาะยังไม่ไปนะยังอยู่นะฮะบอนนี่ดื้อนะยังอยู่ อ่าบอนนี่ไปแล้วไปนู่นแล้วก็เปิดนะฮะนี่ไปแล้วนะเปิดกล้องมาบอนนี่อยู่นี่ก็อ่า ชิก้าก็อยู่นี่บอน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 นี่กลับมาแล้ว โอเคผมปิดไว้ก่อนผมก็ไม่รู้มันจะมาจากทางไหนอุ้ย อุ้ย ชิก้าชิก้าอ๋อบอนนี่อยู่นู่นแล้วอ่าเปิด อ่าบอนนี่อยู่นู่นก็เปิดอ่าวันนี้มาหรือยังไม่รู้แต่ปิดไว้ก่อนเออ นี่ชิก้าอยู่นี่แล้วบอนนี่อยู่ไหนบอนนี่บอนนี่บอนนี่ก็อยู่ตรงนี้ ชิก้าก็อยู่นี่ โอเค อ๋อชิก้าอยู่นี่ก็เปิดไปนี่ก่อน โอ้โห อ่าอยู่นี่ อ่าหกโมงพอดีนะครับผมอยู่ในการคำนวณนะฮะยังไงพลังงานก็เหลือๆครับผมถ้าต้น โอเค ไปนะครับผมกด เอฟ สอง ครับเพื่อเป็นการกลับไปหน้าเมนู ตอนนี้นะฮะก็เอาไปว่าตัด part แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะเพื่อที่เราจะได้แบบแบ่งเป็น อ่า six six part seven part อะไรก็ว่ากันไปนะผมนะแต่ว่าคือตอนนี้เราก็มาเซิร์ฟๆกันอยากย้อนวันวานเฉยๆนะ คิดถึงเนาะคิดถึงถึงผมจะไม่ได้ตื่นเต้นอะไรกับมันมากแต่ว่าคืนหลังๆไม่รู้อะคืนแรกๆมันน่าเบื่อไปหน่อย คืนหลังๆแบบคืนสี่คืนห้าอาจจะระทึก โอเค เพราะว่าเฟรดดี้คืนสามนี่เฟรดดี้เริ่มออกล่าแล้ว เราก็จะได้เห็นเฟรดดี้นะฮะตอนนี้ก็มีแค่บอนนี่กับชิก้า โผล่มาหลอกเรา ตามนั้นแล้วกันนะใครที่ คิดถึงเฟรดดี้ก็กดไลค์นะฮะกดแชร์นะครับผมส่วนใครแบบอยากให้ผมแบบ เล่นภาคต่อไปเลยไหมอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะเดี๋ยวผมจะเพราะว่าตอนนี้ผมมีทุกภาคแล้ว มีภาคที่ผมพอจะเล่นไม่เป็นก็น่าจะมีอ่า อ่าไอภาคหกหรือว่า Simulator Freddy Pizza Simulator นั่นแหละก็ เอาไปว่าหนึ่งถึง หนึ่งถึงสี่ หนึ่งถึงห้า หนึ่งถึง Sister Location เนี่ยเล่นเป็นก็ผมก็จะมาเล่นกันดูภาคสี่อาจจะมีความแบบกลัวนิดหน่อยอาจจะเล่นไม่จบผมพูดแค่นี้เพราะผมกลัวภาคสี่มาก นะครับ ไป พูดเยอะแล้ว สวัสดีลาไปก่อนสวัสดีครับ